เนี่ยประกอบเสร็จเรียบร้อยเป็น Tatsumaki สวยงามชื่อ Nutji Figuholic มาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เป็นการรีวิวงานปั้นงานเรซินนะครับ จากเรื่อง One Punch Man จากค่ายหมู่วันสตูดิโอนะครับ ซึ่งเนี่ยก็คือของที่ออกมาจากกล่องนะ กล่องที่เขาขนส่งมาแล้วก็ข้างในก็จะเนี่ยฮะกล่องน้ำตาลซ้อนกล่องน้ำตาลนะครับ <laughs> โอ้โห อะไรมันจะซับซ้อนขนาดนั้นนะครับ ก็ค่ายนี้ขึ้นชื่อเรื่องการแพ็กเกจนะ packaging ก็สุดยอดเลยนะครับค่ายนี้เรื่องแพ็กเกจไว้ใจเขานะครับ อ่าก็จะห่อ bubble มาอีกทีนึงนะครับสำหรับกล่องที่เป็นกล่องน้ำตาลของค่ายนะเนี่ยฮะแล้วก็ชิ้นส่วนนี้ด้วย เดี๋ยวอันนี้เอาไปรีวิวอีกทีนึงนะครับเนี่ยฮะสำหรับกล่องน้ำตาลก็อันนี้ก็จะเป็นแต่ละด้านของกล่องนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่บอกเอาไว้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็แต่ละด้านเลยครับสี่ด้าน แล้วก็จะมีด้าน ด้านข้างอีกสองด้านนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็เป็นด้านบนกับด้านล่างนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนครับเราก็ไปแอบแกะมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไม่รู้หรอกว่าไอ้ด้านที่ผมแกะมันจะเป็น <laughs> ด้านไหนนะ ก็มาดูเอา อ๋อครับ เป็นด้านบนพอดีเลย <laughs> นี่ครับกับตัวที่สามของลายนะครับลายฮีโร่เป็นฮีโร่คลาส S ลำดับที่สองนะครับ Tatsumaki นะครับกล่องสีเขียวสวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปของ draft ของงานนี้เลยนะ ให้ดูกันแบบเต็มตาเลยนะครับนี่ นะครับ แต่ละด้านนะครับ เอ๊ะ แต่งง ตัวนี้น่าจะเป็นคำพูดของ Tatsumaki ในเรื่องนะ น่าจะพูดถึงใครน้องสาวของตัวเองที่อยู่คลาส B หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแน่ โอเค ข้างบนก็จะเป็นโลโก้ชื่อของค่ายที่ทำงานปั้นชิ้นนี้นะ อ่ะโอเค ไปแกะต่อเลยนะครับ <laughs> นี่อันนี้ก็คงไม่ต้องตัดต่อแวบไปแวบมานะ แกะเลย เห็นไหม มาจากกล่องสีข้างในก็จะเป็นกล่องดำ <laughs> หลายชั้นเหลือเกิน <laughs> มาก็รีวิวกันอย่างนี้แหละ น่าจะเหมือนของ Genos นะครับ ที่สามารถแกะเป็นแม่เหล็กหน้าจริงๆด้วย เพียงแต่ว่าปกติคลิปที่แล้วอ่ะมันจะมีของที่อยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งอันนี้เขาแยกออกมาแล้วล่ะ ก็จะเป็นตัวนี้อ่าก็มาดูก่อนเลยว่าแต่ละชิ้นเป็นยังไงบ้างนะครับโปสการ์ดนี้ก็เหมือนกับตัวที่แล้วแล้วนะครับ ก็จะเป็น draft ของงานปั้นนะครับ ของแต่ละตัว อันนี้ก็จะเป็นของ Tatsumaki นะ โอ้โหอย่างสวยเลยครับ ผมนี่พริ้วเลยนะเนี่ยฮะ สวยงามครับอ่า แล้วก็ที่อยู่ในบัตรนี้ก็แน่นอนครับ ผมแกะแบบไม่เสียดายแล้วนะครับ แกะเลย <laughs> เอาแกะเป็นแกะครับ ก็แกะเลยครับผมไม่ได้คิดจะไปส่งต่อให้คนอื่นอยู่แล้วนะครับ นี่ แน่นอนครับมันก็จะพลิกได้เป็นสองด้านนะนี่ฮะให้ดูเลยอ่าเดี๋ยวกางออกมาแล้วก็ซูมเข้าไปชุบนี่ครับ นะครับก็จะเป็นโอ้ รอบนี้มาแปลกนะรอบนี้เอาการ์ดมาไว้ข้างในโปสการ์ดอีกทีหนึ่งนะอ่า ก็มีอะไรแปลกใหม่เรื่อยๆนะครับสำหรับค่ายนี้นะ <laughs> ไม่จำเจดีเออเออโอเคโอเคอ่ะเอาตัวโปสการ์ดสองด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับก็จะเป็นการแนะนำตัวละครแบบคร่าวๆของ งานตัวนี้นะ Tatsumaki นะครับ นี่ฮะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับอันนี้ก็ ผู้ชมทุกคนก็สามารถที่จะหยุดคลิปแล้วก็อ่านตัวข้อความนี้ได้นะครับเนี่ยฮะด้านหลังก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับนี่คราวนี้มาดูที่ตัวการ์ดเล็กๆกันบ้างนะฮะนี่ครับการ์ดเล็กๆก็เป็นรูป Tatsumaki นะครับยืนกอดอกสวยเลยแล้วจะบอกรายละเอียดของตัวงานปั้นว่าทำมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นแล้วก็ตัวผมได้เป็น นี่ครับ number สามสิบเก้านะครับของจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบชิ้นทั่วโลกนะอ่าแล้วก็เหมือนเดิมครับด้านหลังก็จะเป็นคำขอบคุณของทางค่ายนะครับสำหรับตัวกล่องดำเนี่ยก็จะเหมือนของจีนนอสเลยนะครับก็จะเขียนเป็นชื่อของแต่ละตัวเลยนะครับอันนี้ก็ Tatsumaki นะแต่ละด้านนะครับ อ่าแล้วก็แน่นอนครับผมเลยอย่างชอบเลยครับหน้าตาของ <laughs> Tatsumaki ในเวอร์ชันนี้นะ เราก็เปิดเลยมีประสบการณ์แล้วนี่ฮะ ส่วนข้างในก็จะเป็นกล่องโฟมครับ อ่าแต่เป็นกล่องโฟมโฟมอ่อนสีดำนะรอบที่แล้วโฟมอ่อนสี สีขาวนะครับรอบนี้จะทำเป็นแม่เหล็กสองชิ้นนะ คลิปที่แล้วเนี่ยทำแม่เหล็กชิ้นเดียวอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นของ Genos แล้วก็ของ Saitama ก็ย้อนไปดูในช่องผมได้เลยนะโอเคผมก็เอาโฟมออกก่อนนะนี่ <coughs> โอ้รู้สึกจะมีเรซินใสด้วยนะนี่อ่ะผมเอาพวกโฟมโฟมนี้ออกไปก่อนนะ โหแน่นจริงครับ เสียวจังเลยอ่ะค่อยๆค่อยๆทีละนิดทีละหน่อยนะ แตกมานี่ซ่อมยากนะครับเรซินใสเนี่ยคือ อ่า <laughs> อ่า หีบห่อยังดีเลยแหละนะโอเคเอาออกมาได้แล้ว <laughs> ว้าวสวยนี่นี่นี่ให้ดูใกล้ๆโฟกัสใกล้ๆนะครับตัวฐานก็จะเขียน Tatsumaki นะเป็นสีเทาแบบเมทัลลิกนะครับเนี่ยหินนะครับให้ดูรอบๆเลยรู้สึกของ Genos เนี่ยหินจะ paint ได้สวยกว่านะอันนี้ก็จะดูแบบแบนๆดูแบบไม่มีมิติเท่าไหร่นะอ่าแล้วก็ให้ดูข้างล่างข้างล่างมีวงกลมอะไรเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีไฟเหรออ่าเดี๋ยวค่อยดูว่ามีไฟจริงไหมเนี่ยก็จะเป็นรูปของ Tatsumaki นะครับ เอส สอง เอส สอง นี้ไม่รู้คืออะไรนะ ตัวเกลียวขึ้นก็จะเป็นเรซินใสสีเขียวเขียวแบบเขียวเข้มเลยนะ สวยงามไม่มีเลยอ่ะไม่มีฟองอากาศเลยเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าไม่มีเลยครับนี่สวยงามรูเล็กๆนี่อะไร ขอดู อืม อ้าวรู้เลยมีไฟแล้วล่ะถ้างั้นน่ะถ่านหกก้อนแล้วก็กาวดินน้ำมันน่าจะใช้กับตัวนี้แหละพวกเสาๆช้าๆนะครับ โอเค รอดปลอดภัยไหมนะ <laughs> อ่า texture ของหุ่นนี่ก็ ทำออกมาโอเคเลยนะนี่รองเท้า เล็กๆนะ <laughs> โอ้ขาเล็กมากจริงๆนะเนี่ย ตา Tatsumaki สวยนะครับแล้วโอ้โหเล็กเล็กมากเล็กแต่ยังทำตาสวยขนาดนี้ก็โอเคนะครับผมก็โอเคนะผมแบบอ่าผมดัดมั้ง <laughs> แล้วก็ชุดก็พลิ้วเลยนะครับส่วนในเรื่องของการเพ้นสีเหรอจะเพ้นแบบแบบธรรมดาเลยนะครับไม่ได้มีไฮไลท์ในการลงสีหนักลงสีเบานะอ่าโอเคผมแกะมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่ากว่าจะแกะได้เนี่ยดูตามรูปนะคือมันแน่นมากครับมันแน่นมากจนแบบเออผมต้องใช้วิธีนี้เอาสกอตเทปใสนะมาติดติดรอบๆเลยแหละแล้วก็ค่อยๆรวบทีละด้านทีละด้านเนี่ยมาไว้ด้วยกันแล้วก็ดึงทีเดียวโอ้โหออกเลยคราวนี้ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่อยากจะใช้แบบเข็มแงะหรือว่าเอาคัตเตอร์มาแงะมาแซะให้มันเกิดความเสียหายเกิดรอยเนาะแต่แน่นจริงมันไม่มีอะไรมาทำให้มันแบบแกะง่ายเลยนะทางค่ายเนาะโอ้โหลำบากอะเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ปุ่ม on แหละแต่ <laughs> มันฮาคือที่ฮาเนี่ยเนี่ยพอกดจาก on ไป off นะนี่ไฟติดแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวผมจะลองอดับไฟนี่ดูแล้วกันนะครับอ่าก็สว่างในระดับหนึ่งนะไม่ได้สว่างจ้าอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวตอนถ่ายรูปเดี๋ยวมันเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ามันมันขนาดไหน สำหรับการประกอบนะอ่ะผมจะให้ดูเลยครับทุกรูเลยเนี่ยผมก็ใช้เนี่ยฮะกาวดินน้ำมันยัดเอาไว้แล้วนะอย่างที่เห็นแหละฮะยัดไว้แล้วคือมันต้องรีกล้องให้เร็วครับทุกๆจุดเลยเพราะว่าไม่งั้นโอ้โหมันจะช้ามากเลยนะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมไม่อยากที่จะแบบเสียบแล้วไม่มั่นใจว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุดนะเอาให้แน่นไปเลยนะครับคือแน่นๆไว้เลยครับมันเลยต้องใช้เวลาแล้วมันก็ต้องรีกล้องให้เร็วด้วย <laughs> อ่าแง่งทั้งห้าแง่งก็ถูกประกอบเสร็จแล้วแน่นอนนะครับอันนี้ฟรีสไตล์เลยนะครับแท่งเหล็กไหนจะใส่ตรงไหนก็ได้นะสุดท้ายคือเอา Tatsumaki มานะเนี่ยฮะใส่ตามจุดตรงนี้เลยอืมโอเคกาวน่าจะติดกาวติดแหละนี่ถ้าไม่ติดนะร่วง <laughs> ร่วงแน่นอนผมก็จะร้องไห้ เนี่ยฮะเสร็จแล้วคือไม่แน่ใจว่าถ้าเอาไปตั้งเทียบกับงานสองตัวแรกเนี่ยมันจะเล็กกว่ากันขนาดไหนนะแต่ว่าผมคิดว่าทางค่ายเนี่ยทำออกมาแบบในสเกลที่เหมาะสมแล้วล่ะแต่น้องจะตัวเล็กกว่าแน่นอนเพราะว่าตัวน้องเขาในเรื่องเนี่ยเป็นเด็กอยู่แล้วนะเนี่ยประกอบเสร็จเรียบร้อยเป็น Tatsumaki สวยงามชื่อว้าร่วงโอ้เนี่ยเห็นไหมใส่ใส่ โอ้ยตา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 ย ต้องใส่ดินน้ำมันให้แน่นกว่านี้นะครับอ่า ก็นะ
และนี่ก็คือคลิปที่ผมเนี่ยตั้งใจอัดเอาเฉพาะเสียงเนี่ยมาซ่อมคลิปทั้งหมดนะ แล้วผมก็เปิดไฟ แอล อี ดี ค้างไว้ ประเด็นคือเนี่ย เอ้า เนี่ยครับ อยู่ดีๆมันก็สว่างมากกว่าเดิมขึ้นมา ประมาณว่ายังไงอะ limit break ปลดล็อกศักยภาพให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาซะอย่างนั้นนะ
สำหรับ Tatsumaki ตัวนี้นะ ตัวฐานเนี่ยทำออกมาก็โอเคเหมือนตัวก่อนๆนะ ฐานเหมือนกันนะครับ การลงสีก็จะสู้ของตัว Genos ไม่ได้นะ Genos เนี่ยฐานจะสวยกว่านะ เกลียวคลื่นที่เป็นเรซินใสเนี่ยอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับทำออกมาได้ดีเลยนะครับ สีเนี่ยเข้มเขียวเข้มกำลังดีเลย มันทำให้แบบเฮ้ยน้องเขาเด่นขึ้นมาจริงๆเลยนะครับ สว่างจริงน้องเด่นขึ้นมาทันทีเลยอ่ะชอบชอบเฉพาะตัวโมเดลเนี่ยผมจะดูที่ตาเป็นหลักนะทำออกมาได้สวยดีสอบผ่านเลยนะครับ ตาคมตาคมสีผม สีเสื้อลงสีให้ไม่เลอะก็ถือว่าสอบผ่านแล้วนะครับ การประกอบนี้ก็แน่นอนครับหลวมแทบจะทุกจุดเลย แต่มันสามารถแก้ไขได้ด้วยการเอากาวดินน้ำมันมายึดติดได้นะครับ จบลงไปแล้วครับกับการรีวิว Tatsumaki ฮีโร่อันดับสองจากเรื่อง One Punch Man ของค่ายหมู่หวานสตูดิโอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้าทุกคน เย้